สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์คณิตศาสตร์กับครูโบนะคะ วันนี้ครูโบจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิต ก่อนอื่น เรามาดูนิยามกันก่อนนะคะ นิยามเขาบอกว่า รูปสองรูปจะเท่ากันทุกประการได้ ก็ต่อเมื่อนำรูปหนึ่งซ้อนทับกับอีกรูปหนึ่ง ทับกันได้สนิทพอดี นักเรียนสังเกตใบไม้สองใบข้างล่างนะคะ ถ้าเลื่อนขนานกันแล้วจะทับกันได้สนิทพอดีหรือไม่ ไปดูกันเลยชวบฮะรูปใบไม้สองใบ ทับกันได้สนิทพอดี แสดงว่ารูปใบไม้สองรูปนี้เท่ากันทุกประการนะคะ โดยสัญลักษณ์ที่ใช้แสดงความเท่ากันทุกประการ ก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ตัวหนอนอยู่ด้านบน ต่อไป ความเท่ากันทุกประการของส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงสองเส้นเท่ากันทุกประการได้ ก็ต่อเมื่อส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้น ยาวเท่ากันและทับกันได้สนิทพอดี ดูตัวอย่างข้างๆนะคะ ส่วนของเส้นตรง AB เท่ากันทุกประการกับส่วนของเส้นตรง CD ก็ต่อเมื่อ AB เท่ากับ CD นั่นเอง ต่อไปจะเป็นความเท่ากันทุกประการของมุม มุมสองมุมเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อ มุมทั้งสองมุมนั้นมีขนาดเท่ากัน และทับกันได้สนิทพอดี ดูตัวอย่างด้านข้างนะคะ มุม A B C เท่ากันทุกประการกับมุม D E F ก็ต่อเมื่อ มุม A B C เท่ากับมุม D E F จะกล่าวได้ว่า ถ้ารูปเรขาคณิตสองรูปเท่ากันทุกประการแล้ว รูปเรขาคณิตจะมีรูปร่าง และขนาดเท่ากันอีกด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น รูปสามเหลี่ยมสองรูป รูปที่ 1 รูปสามเหลี่ยม ABC รูปที่ 2 รูปสามเหลี่ยม XYZ พอเลื่อนขนานมาทับกัน ปรากฏว่า ชวบ ปรากฏว่าทับกันได้สนิทพอดี แสดงว่า รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดีๆ ถ้ารูปเหมือนกันและมีขนาดเท่ากัน จะเท่ากันทุกประการนะคะ แต่ถ้ารูปเหมือนกัน แต่มีขนาดต่างกัน ก็จะไม่เท่ากันทุกประการนะคะ ต่อไปเราไปดูสมบัติอื่นๆกันเลย สมบัติที่ 1 สมบัติการสะท้อน รูป A เท่ากันทุกประการกับรูป A ยกตัวอย่าง รูปวงกลมสองรูป มีรัศมียาว 3 เซนติเมตรเท่ากันทั้งสองรูป เพราะฉะนั้น รูปวงกลมสองรูปนี้ก็จะมีความยาวเท่ากันทุกประการนะคะ สมบัติที่ 2 สมบัติสมมาตร ถ้ารูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B แล้วรูป B จะเท่ากันทุกประการกับรูป A สมบัติที่ 3 สมบัติการถ่ายทอด ถ้ารูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B แล้วรูป B เท่ากันทุกประการกับรูป C ดังนั้นรูป A จะเท่ากันทุกประการกับรูป C นั่นเอง ต่อไปเราไปลองดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 รูปวงกลมสองวงมีรัศมี ยาว 5 เซนติเมตรเท่ากันทุกประการหรือไม่ นักเรียนคิดว่าจากโจทย์ วงกลมสองวงมีรัศมียาวเท่ากันคือ 5 เซนติเมตร จะเท่ากันทุกประการไหมคะ ถ้าทั้งสองวงมีรัศมีเท่ากัน ก็จะเท่ากันทุกประการนั่นเอง ตัวอย่างที่ 2 รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีมุมเท่ากันทั้งสามมุม รูปที่ 1 ยาวด้านละ 7 เซนติเมตร รูปที่ 2 ยาวด้านละ 14 เซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการหรือไม่ สังเกตง่ายๆ รูปสามเหลี่ยมเหมือนกันทั้งสองรูป แต่รูปที่ 1 ยาวด้านละ 7 เซนติเมตร ส่วนรูปที่ 2 ยาวด้านละ 14 เซนติเมตร ก่อนหน้านี้ครูเคยบอกแล้วว่า ถ้ารูปเหมือนกันแต่ขนาดต่างกัน ก็จะไม่เท่ากันทุกประการนั่นเอง ค่ะ สำหรับในเรื่องนี้ ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แต่เราจะมีอีกหลายเรื่อง ซึ่งในรูปแบบของรูปสามเหลี่ยมยังมีความสัมพันธ์หลายๆรูปแบบ ซึ่งจะอธิบายในบทเรียนถัดไป ถ้าในบทเรียนนี้นักเรียนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหน ให้ทักไลน์ถามครูได้นะคะ และอย่าลืมทำใบงาน ที่ครูแจกไปแล้วก็แบบฝึกหัดหน้า 72 73 ให้เสร็จเรียบร้อย ค่ะสำหรับวันนี้ ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ